สวัสดีครับ ก็วันนี้ ก็มาดูด้วงตัวนี้นะครับผม วันนี้ผมมาเกี่ยวข้าวนะ แล้วก็เจอตัวนี้อยู่ที่ กอข้าวนะผม ตัวนี้นะ ซึ่งด้วงแบบนี้ผมเคยเจอประมาณ 3-4 ครั้งนะผม ตั้งแต่ ที่กลับมาอยู่บ้านนะ นี่นะ แล้วก็ส่วนใหญ่เจอนะผมจะเจอแต่ตัวที่มีครีมสั้นๆอย่างนี้นะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะผม ตัวผู้ยังไม่เคยเจอนะ ว่ารูปร่างเป็นยังไงนะ รอบที่แล้วที่ผมไปหาด้วงก็เจอนะผม ที่เคยลงคลิปไปนะ ดูนะ ตัวนี้หลังเขามีรอยหนีบด้วยนะ แล้วก็อันนี้ผมให้กินแตงกวานะผม ก็ผมเกี่ยวข้าวอยู่นะ ก็เห็นมันเกาะอยู่ที่กอข้าวนะ ก็เลยหยิบมานะผม แล้วก็ผ่าแตงกวาให้กินนะ ก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จผมก็จะเอาปล่อยนะผม ตัวนี้นะ เป็นด้วงอะไรก็ไม่รู้นะผม ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผม เมื่อกี้เห็นเขาแทะแตงกวาอยู่นะ เนี่ยผม ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวที่ผมเคยเจอในคลิปที่เคยลงไปนะ ไปหาด้วงนะผม ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะ โอเคนะผมก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้เขากินแตงกวาตรงนี้เลยนะผม ผมผ่าอย่างนี้นะ ให้เขากินอย่างนี้ก่อไว้อย่างนี้นะผม เพราะว่าอาจจะไม่มีอาหารให้เขาได้กินนะ ก็เราจะไว้แถวนี้นะผม ให้เขากินอยู่อย่างนี้นะ ข้างทางนะ แล้วก็ข้างล่างนี้ผมขึ้นมาข้างล่างจากข้างล่างนี้มานะ เกี่ยวข้าวเสร็จนะผมก็ขึ้นมานะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ